Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับคันนี้นะครับแอร์เย็นน้อยนะครับสู้แดดไม่ไหวนะครับ จับเครื่องมือตรวจเช็คนะครับน้ำยาแอร์ในระบบรั่วนะครับรั่วซึมไปนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้แอร์เย็นน้อยนะครับและสู้แดดไม่ไหวนะครับรถคันนี้นะครับพื้นฐานนะครับจะเป็นน้ำยาแอร์ตัวใหม่นะครับก็คือ อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ วาย เอฟ นะครับซึ่ง ทางเราจะมีเครื่องมือเดนโต้นะครับมาตรฐานนะครับที่รองรับน้ำยาตัวนี้โดยเฉพาะนะครับในการตรวจเช็คนะครับอ่านค่าแรงดันต่างๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ช่างนะครับอัดลมไฮโดรเจนเข้าไปในระบบนะครับแล้วก็ตรวจเช็คนะครับหาจุดรั่ว รอผลสรุปในขั้นตอนต่อไปนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ เราก็มีการป้องกันนะครับมีผ้าคลุมเบาะนะครับหัวเกียร์พวงมาลัยนะครับ ป้องกันนะครับ